เด็กๆ คนไหนที่ไม่ชอบอาบน้ำแต่เจอเครื่องตีฟองอันนี้ต้องชอบอาบน้ำเหมือนเด็กในคลิปจริง ๆ หรือเปล่าแล้วตีฟองออกมาได้เยอะมากๆเลยค่ะดูจากคลิปแล้วก็น่าสนุกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวทิวลิปจะสอยจาก Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของทิวลิปนะคะอันนี้2-3วันทิวลิปก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะเพื่อนๆจะส่งรวดเร็วมากค่าตัวน้องแบงค์แดงนิดๆนะคะมีให้เราเลือกหลายแบบพิกัดทิวลิปหย่อนไปให้ที่เดิมอย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าทิวลิปชอบสีเขียวก็เลยสั่งรูปกบมาค่ะนี่เขามีเสียงให้ด้วยนี่มีที่ใส่ถ่านตรงนี้นะคะใส่ถ่านทั้งหมด2ก้อนจากนั้นเราก็อ้าปากน้องออกมาค่ะประกอบที่ตีฟองน้ำเข้าไปจากนั้นก็ปิดปากน้องกบนะคะแล้วก็ใส่น้ำยาอาบน้ำค่ะใส่น้ำเปล่าเข้าไปแปะฝาผนังกระเบื้องนะคะจากนั้นก็เปิดปุ่มสวิตช์เลยค่ะจะมีเสียงเพลงให้ด้วยแล้วก็ฟองเห็นปะทิวลิปกดปุ่มแป๊บเดียวเองอะฟองก็ไหลออกมาเลยค่ะสามารถปิดเสียงได้ด้วยแล้วก็เปิดเสียงได้ด้วยเราจะเต้นเราจะอะไรใดๆก็คือได้หมดยายแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจชาดาชาดำดาดำดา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 อาบน้ำไปเล่นฟองไปบอกเลยว่าสนุกมากค่ะมันไม่ได้เหมาะแค่กับเด็กๆแล้วนะวัยรุ่น30บวกอย่างทิวลิปก็เหมาะค่ะเดิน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 บึ้งบึ้งเดิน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 บึ้งบึ้งอย่าลืมอาบน้ำเป็นประจำทุกเช้าเย็นด้วยนะคะเด็กๆ